อาอิ๋ง YouTube อาอิ๋งขออวยพรปีใหม่ปีนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกคนทั่วหน้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเชื่อมมะเขือเทศของอาอิ๋งจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทำไว้ทานนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เก็บใส่ภาชนะใส่ตู้เย็น อาอิ๋ง YouTube นะคะ อิ๋งสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้อาอิ๋งจะพาเพื่อนๆมาเชื่อมมะเขือเทศไว้ทานนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเก็บเมื่อวานนี้ค่ะ ได้เยอะค่ะ ทานไม่หมดค่ะ อิ๋งก็เลยจะมาแปรทำเป็นเชื่อมมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆ ดูเยอะแยะค่ะ อาอิ๋งก็เลยทำไม่หมดนะคะ เก็บไว้ค่ะ เลยแบ่ง วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ หนึ่งประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เพื่อนๆ เราก็จะเลือกลูกประมาณห่ามๆนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพื่อนๆเอามาเชื่อมค่ะ ก็มีแค่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ ปูนค่ะ ปูนแช่ แช่กับมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวอิงจะทำให้ดูนะคะ ก็มีเกลือค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เชื่อมมะเขือเทศง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงไม่มากค่ะ มีแค่นี้ มีน้ำตาล มีเกลือ มีปูนขาวแช่ แช่มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกับอาอิงเลยจ้า เตรียมน้ำแช่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ อาอิงก็จะใส่ปูนขาวประมาณหัวแม่โป้นี่แหละค่ะ เพราะว่าอาอิงเชื่อมประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆวันนี้ ก็ประมาณหัวแม่โป้มือนะคะ ละลายใส่ กับน้ำเลยค่ะ ทำให้ปูนขาวกระจายนะคะ เนื้อของปูนขาวให้ละเอียดไปกับน้ำค่ะ ท่านผู้ชม ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ เนี่ยบีบ เอามือบีบเมล็ดออกนิดหน่อยค่ะ เอาเมล็ดไปหว่านลงดินเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งค่ะตรงไหนที่เปียกๆชุ่มๆนะคะเป็นดินร่วนซุยหน่อยค่ะเอาไปหว่านเลยนะคะง่ายๆค่ะสูตรของอาอิ๋งนี่ก็ไม่ได้ปลูกยากนะคะคือไปหว่านทิ้งไว้เลยค่ะต้นไหนสมบูรณ์นะคะเราก็ ปลูกเลยนะคะต้นไหนที่มันไม่สวยไม่งามเราก็ถอนทิ้งไปนะคะเพราะว่าเมล็ดเนี่ยเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีหรือว่าจะเป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบางทีเราแช่ไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็มา ทำวิธีขั้นตอนไปกับอาอิ๋งเลยจ้า ต้มผ่านน้ำนะคะเพื่อนๆ แค่ลวกนะคะเพื่อนๆ เหมือนกับเราลวกผักนะคะพอสลดนะคะไม่ได้ต้มนานนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราก็มากระชอนออกนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ
มีดก็ไม่คมเลยค่ะเพื่อนๆ
ถุงนี้ครึ่งกิโลนะคะน้ำตาลจ้า ใส่เกลือไปด้วยนะคะ เกลือ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะท่านผู้ชม เชื่อมใส่หม้อไหนก็ได้นะคะ จะไฟเตาถ่านหรือไฟเตาแก๊สเราก็ดูประมาณไฟ ประมาณอย่าไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ ทิ้งไว้นะคะ ยิ่งหม้อตุ๋นนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เชื่อมต่างๆ เชื่อมมะเขือเทศ เชื่อมฟักทอง เชื่อมมะละกอ เชื่อม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย หม้อตุ๋นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็สวยมากๆเลยค่ะ สีสวย เชื่อมใส่หม้อไหนก็ได้นะคะ สะดวกสบายค่ะ เวลาเราไปไหนมาเหนื่อยๆนะคะ เอามะเขือเทศนี้มาละลายใส่กับน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำเนี่ย ตักกินแทนของหวานเลยค่ะ ไม่ต้องไปได้ไปซื้อไปเปลือง อ่ะ ไปซื้อของหวานมากินนะคะ หวานๆเย็นๆค่ะ หวานนิดหน่อยนะคะ อันนี้อาอิงไม่ได้ทำหวานมากนะคะ เพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำหวานมากก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า เอาไปผึ่งแดดนะคะ แดดจัดๆก็สักแดดหนึ่งแดดนะคะ แดดเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเชื่อมมะเขือเทศของอาอิงจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทำไว้ทานนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เก็บใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นค่ะ เวลาเราไปไหนมาเหนื่อยๆนะคะ เอามากินเลยค่ะ จะสดชื่นหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะ ทำกินเลยค่ะ มะเขือเทศเราปลูกเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลมากนะคะ อ่า ได้หวานนิดหน่อยเกลือรสนัวของเกลือนิดหน่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เห็นว่าแซ่บค่ะ คุณยายเสถียรก็เลยว่าขอซิมน้ำแน่ค่ะ ก็เลยมาให้คุณยายเสถียรซิมค่ะ สิแซ่บอีหลีบ่ฝีมืออาอิงจ้า อย่าลืมนะจ้า อาอิงขอฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในให้อาอิงแน่นะจ้า
แซ่บค่ะ
อื ทั้งงามเนาะสีก็สวยสวยมึงเนาะรสชาติก็หอมบ่เดี๋ยวสิได้เชื่อมสู้กินอีกค่ะ
อืม
เพิ่นนั่นคุณแม่
อืม อร่อย
อาหญิงขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เจออาหญิงในคลิปหน้าจ้าอาหญิงขอสวัสดีค่ะ